นะครับ ดูเงินเหรียญบาท รัชกาลที่เก้า นะครับ ดูเอาเองนะครับ เพราะว่าผม ดูใน YouTube เห็น ร้านปะนันเขารับซื้อ หนึ่งหมื่นบาท เขาว่าพระเศียรเล็ก นะครับ อันนี้พระเศียรใหญ่หรือพระเศียรเล็กไม่รู้นะครับ ให้ดู ปีห้าหนึ่งนะครับ มีอยู่สองเหรียญ เขาว่าซื้อ พระเศียร พระเศียรใหญ่หรือพระเศียรเล็กนะครับ ดูเองนะครับ ไม่มีไม่มีเหรียญเทียบนะครับ ไม่มีเหรียญเทียบ นะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ เขาว่าเขาว่ามีคนรับซื้อ นะครับ ปีห้าสิบเอ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญบาทนะครับ เขาว่าเขาซื้อหนึ่งหมื่นบาทครับ เพราะว่าเขาซื้อหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แต่ผมเลยลงลงดูเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่นะครับ ไม่ ดูไม่เป็น นะครับ ร้านปะนันนะครับ ร้านปะนัน หรือเขาหลอก หรือเปล่า ถ้าเห็นถ้าเห็นก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เขาเขาว่าเขารับซื้อ หนึ่งหมื่นบาท เขาว่าพระเศียรเล็ก ไอ้นี้พระเศียรใหญ่หรือพระเศียรเล็กก็ไม่รู้นะครับ นี่ น่าจะใหญ่มั้ง น่าจะเป็นพระเศียรใหญ่ เขาดูตัวดอเด็กหรือเปล่าเขาดูตัวนี้หรือเปล่า นะครับ มีสองเหรียญนะครับ มีสองเหรียญ ดูก่อนนะครับ ถ้าเห็นก็เก็บไปนะครับ เขาว่าเขาว่ามัน เขาว่าเขารับซื้อ พระเศียรเล็ก ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งหมื่นบาทครับหนึ่งหนึ่งหมื่นบาท ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับ หรือเขาจะเอาแบบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็เสียนกลับหรือเปล่า เสียนกลับหรือเขาจะเอาเสียนตรง เห็นเขาใน YouTube เขาว่าหนึ่งหมื่นบาท พอดีผมเลยหา หาเลยได้สองเหรียญนะครับ แต่ปีสามศูนย์มีอยู่นะครับสามศูนย์ เหรียญบาทสามศูนย์เหรียญบาทสี่ศูนย์มีอยู่นะครับ ตัวนี้ปีห้าหนึ่ง นะครับ ร้านปะนันเขาว่าเขาซื้อหนึ่งหมื่นบาทจะจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะลองถ่ายไปให้เขาดู เขาผมมีไลน์เขาอยู่ หรือเขาจะ <laughs> หลอก หรือเปล่า นะครับ ขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ